เป็นมนุษย์ เป็นได้ เพราะใจ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรพระมหาไพเราะนะครับ กล่าวกับผมนายสุทธิรักษ์สุขธรรม ประธานมูลนิธิธรรมสภาบรรลือธรรม ได้ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตา พูดถึงสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรในสถานการณ์นี้ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ ขออาราธนานิมนต์ครับ
เจริญพร ชีวิตของมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า เป็นชีวิตที่ไม่มีอะไรแน่นอน ฉะนั้นสัจธรรมของชีวิตก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อโรคที่เราคาดไม่ถึงก็คือโรคโควิดหรือโคโรนา เข้ามาเนี่ยทุกคนคิดไม่ถึง แล้วโรคนี้ก็ให้ความยุติธรรมกับทุกคน ไม่ไม่ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง คนรวยคนจนไม่เลือก
อืม ครับ
ฉะนั้น เมื่อมาแล้วก็ทำลายอย่างเดียว ขึ้นชื่อว่าโรคเราทำลายอย่างเดียว
อืม
ฉะนั้น หมอในโลกนี้ก็พยายามช่วยกันสกัดกั้น ก็ไม่วาย เอ่อ ก็ยังไม่หายขาด หรือเราจะบอกว่า โควิดเนี่ยจะจบลงที่ตรงไหนไม่มีใครรู้บอกไม่ได้ นี่คือเรื่องอนิจจัง แล้วมันเป็นแล้วก็ทุกขัง อ่าทำไมต้องทุกขังก็เพราะมันเป็นอนัตตา มันไม่มีตัวตนมันจึงเป็นอย่างนี้ ถ้ามันถ้ามันเป็นอัตตาเราก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไข้ เราก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไข้ แต่ที่เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องปวดก็เพราะมันเป็นอนัตตา
อืม
อ่า คำว่าอนัตตาเนี่ยไม่ใช่ตัวตนของเรา แล้วของใครล่ะของโลก เป็นสมบัติของโลก อ้าวถ้าพูดอย่างนี้ตายแล้วไปไหนแล้ว ก็ไปเป็นของหมู่หนอน เป็น เป็นธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟกลับไปสู่ที่เดิม อ่า ฉะนั้นขอให้เรานึกไว้เลยว่าที่โลกเป็นอนัตตาเนี่ย เราพูดสั้นๆอย่างหนึ่งว่า เราจะฝืน ความปรารถนาเราไม่ได้ เราปรารถนาอะไรเนี่ย จะให้มันได้สมความปรารถนายาก ยาก บางคนก็ได้ปรารถนาไว้เต็มร้อย แต่ก็ได้ครึ่งเดียว บางคนก็ได้ ส่วนเดียว บางคนก็ได้สองส่วน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันฝืนความปรารถนาของคนเรา เรารักกันมาสิบปี ว่าคนนี้ใช่แน่แล้ว ใช่แล้ว แน่นอน แต่พออยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ใช่อีกแล้ว เนี่ยเห็นไหม มันไม่เป็นไปตามที่ปรารถนาเลย ทุกอย่างไป ทุกลมหายใจ มันไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเรา ให้นึกไปเลยว่า ที่มันไม่เป็นไปตามความปรารถนาเรา เพราะชีวิตมันเป็นอนัตตา
อืม
อ่า ทีนี้เมื่อโรคเข้ามาเราทุกคนเป็นทุกข์ ทีนี้พระเจ้าบอกให้เราอยู่กับทุกข์เนี่ย อย่างไม่กลัวทุกข์ ตรงนี้ที่มันทำยาก ถ้าใครอยู่ได้ยอดเยี่ยม เหมือนกับเรา ลงไปอยู่ในบ่องู งูเห่าทั้งหลาย ถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็ไม่กัดหรอก เราจะไปทุบไปตีไปเหยียบมันเข้าแล้วกัน
อืม
แต่เราต้องอยู่ได้อย่างไม่เป็นทุกข์มันก็ไม่ทำร้ายเรา ฉะนั้นตรงนี้แหละ ท่านพุทธทาสจะบอกว่าเราเนี่ยเหมือนนั่งอยู่ในปากเขี้ยวงู อ่างูนะมันไม่กัดเราแต่เราจะไปถูกเขี้ยวงูก็แล้วกัน
ครับ
แต่เราต้องอยู่อย่างไม่มีทุกข์ฉะนั้นทุกวันนี้เราบ่นกัน ทำงานค้าขายไม่ได้เศรษฐกิจล่มจมหมดทุกสิ่งทุกอย่างค้าขายอะไรก็ไม่ได้ ก็มันก็เป็นกันหมดเหมือนกันหมดทั้งโลก ก็นี่นี่นี่คือนี่คือโลกอนิจจัง แต่เราก็มาเป็นทุกข์กัน แต่เราไม่กล้าจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือ เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาคิดใหม่ทำใหม่ ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนกาธิเบศร อยู่ได้สบายปลูกผักริมรั้ว พออยู่พอกินพอใช้แค่นี้ก็สบายแล้วแต่เราไม่ปรับ ให้การที่เราไม่ปรับเนี่ยเพราะเรามันไปฝืนความปรารถนาของตัวเอง เราอยากให้เป็นอย่างนั้นมันไม่เป็น ไม่ได้ เราต้องอยู่อย่างอย่างให้มีความสุข นั่นแหละคือคนฉลาดคนเป็นบัณฑิต แต่บัณฑิตอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรคโควิดเนี่ยอยู่อย่างเป็นทุกข์บ่นทุกวัน น่าเบื่อหน่าย ไม่รู้จะบ่นไปทำไมบ่นแล้วถ้ามันดีขึ้นก็ก็น่าบ่นแต่นี่บ่นมันก็ไม่ดีขึ้นมันก็เหมือนเดิม
ใช่
ก็นี่แหละฉะนั้นเราไม่ควรบ่น เราอยู่กับทุกข์อย่างไม่เป็นทุกข์นี่สิให้คิดอย่างนั้น
ก็ สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อเลย